แต่โรนี้ก็มาในชุดสีขาวนะครับในขณะที่ท่าเรือก็มาในชุดเก่งของพวกเขาสำรับเสื้อผ้าบารมีนะครับก็อย่างที่เราเรียนใด้ทราบนะครับเป็นธรรมเนียมปฏิบัติก่อนแรกในฤดูกาลนี้ของท่านเลยนะครับหลังจากก่อนหน้านี้ตัดสินในเกมระดับเอซมาตลอดนะครับเพื่อแล้วนะครับธงชัยมัรจงเปิดวัที่เสาแรกนะครับโดนอารูนี่มีโอกาสแล้วครับโอ้โห้เกือบไปครับรับมีโอกาสจริงัแในทีคราวนี้ก็ไม่เข้ากรอบนะครับบอลออกอีก ภาคหนึ่งของสนามไปเลยครับโอ้โหเกือบไปครับกดข้อบอลอยู่ให้ไปแล้วครับกรกฎยกหลบมาแล้หนึ่งด่านครับกรกฎถึงในกรอบไปโทษแล้วครับเปิดไปตรงกลางในย่างวะนี้แตะหลบไปหนึ่งแล้วตัดสินใจยิงบอลเปลี่ยนทางเข้าประตูไปแล้วครับหนึ่งต่อศูนย์จนได้ครับโอ้โหลูกนี้โชคร้ายสำหรับการท่าเรือครับและเนี่ยครับคนที่ลงมาครับเป็นซูเปอร์ซับอย่างแท้จริงครับธนาทิพย์สงนทรศิลป์ครับโอ้โหครับยิงลูกนี้ท่าเรือเองสุดท้ายโดนโต้โซะแล้วครับลูกนี้มีลุ้นแล้วครับทางเฮโร่ครับ ขึ้นมา2คนแล้วไม่มีใครมาไล่บอลด้วยนะครับไล่ไม่ทันแล้วนะแล้ววุ่นพิ่มมาจังว่านี้โดนเสียบแล้วก็หลุดไปโอ้โหไม่เหลือนะครับโอ้และเนี่ยคนที่ยิงได้เป็นชนาธิษ์สมกระสินอีกแล้วครับตูวครับตัวนักการสร้างเวลารบุรุษจริงๆครับวันนี้แจงเก็เรียกได้ว่าเกมน,นี้ก็มีนักเตะที่แจ้งเกิดแต่จำัวอีกหนึ่งคนแล้วครับนั่นคือชนาธิษ์สมกระสิน